ประหยัด พอเพียงนี่ ทุกสิ่งทุกอย่างที่จะพอเพียง จะต้องทำจริงจัง แล้วก็พอเพียง ทฤษฎีนี้ใช้ได้ คือผมมาแย่เนี่ย มาแย่ให้พูดถึงพอเพียง นี่ท่านทูตนี่ไม่ตั้งใจจะไม่พูดเรื่องพอเพียง นั่นมันเมื่อคือมันก็ เลิกพูดถึงเรื่องพอเพียง แค่นี้ก็พอ แต่ก็ถ้าท่านทูตพอเพียงก็ดี ยินดี แต่คนเขาก็จะหมั่นไส้ทูตนะว่าอะไรจะพอเพียงพอเพียง ความจริง พอเพียงเรารู้เลยสมควรที่จะพอเพียง ไม่ใช่ฟุ่มเฟือย ฉะนั้นก็เรื่องพอเพียงแค่นี้ก็พอแล้ว
ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินผลงานพนักงานราชการทั่วไป ตำแหน่งครูศูนย์การเรียนรู้ ประจำปีพุทธศักราช 2568 ข้าพเจ้านางสาวอารี เหล่ชาย ครูศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลคลองหิน ขอรายงานผลการปฏิบัติงานดังนี้ ไตปลาแห้งที่ทางกลุ่มอาชีพได้คิดพัฒนาสูตรต่างๆ จนได้รสชาติที่ลูกค้าต้องการ แล้วเคล็ดลับต่างๆ ในการปรุงก็จะไม่เหมือนสูตรอื่นๆ เพราะทางกลุ่มได้พิถีพิถันในการคัดเลือกวัตถุดิบ ไม่ว่าจะเป็นชนิดของเนื้อปลา การย่างปลา ไตปลาที่ทางกลุ่มได้ทำเอง เป็นสูตรเฉพาะ ขั้นตอนการทำไตปลาแห้ง 1. ต้มน้ำไตปลาให้เดือดเคี่ยวจนกระทั่งสุก 2. ใส่เครื่องแกงตำมือผสมกับไตปลาจนกระทั่งสุกและเข้ากัน ใส่เครื่องปรุงตะไคร้หอมข่า รอประมาณ 30 นาที ให้เครื่องปรุงต่างๆเข้ากันและสุก ใส่เนื้อปลาที่เตรียมไว้ลงในกระทะจนกระทั่งแห้งและเข้ากับเครื่องแกง 3. ชิมรสชาติตามความต้องการ โรยมะม่วงหิมพานต์ใบมะกรูดลงไป พักไว้จนกระทั่งไตปลาแห้ง เย็นลงแล้วจึงนำไปใส่บรรจุภัณฑ์ 4. เสิร์ฟกินกับข้าวสวยร้อนๆ ก็จะได้รสชาติไตปลาแห้งที่กลมกล่อมและมีอรรถรสในการรับประทานอาหารในมื้อนั้นๆ นะคะเดี๋ยวครูจะให้แบบฝึกหัดของพวกเรานะคะ ทุกคนเดี๋ยวครูจะป้อนคำถามให้พวกเรานะคะในหัวข้อของความภูมิใจในความเป็นไทยนะคะ ให้พวกเราอธิบายความหมายของชาตินะคะ ข้อที่หนึ่ง สองบอกพระปรีชาสามารถของพระมหากษัตริย์ไทยมาหนึ่งพระองค์แล้วแต่ที่เรารู้จักนะคะว่าพระปรีชาสามารถของพระองค์ท่านมีอะไรบ้างนะคะเอาบอกกัน
ประชาชนชาวไทยก็คือชุมชนที่เป็นคนไทย
เป็นคนไทยของเกงศักดิ์ล่ะคะความเข้าใจของเราชาติไทยคือ
ความเข้าใจของผมชาติไทยก็ความหมายเดียวกันเลยก็คือประชาชน
ประชาชน
ว่าจะมาเป็นชาติไทยได้ก็ต้องมีประชาชนในชาติใช่ครับก็เลย
รวมถึงอะไรบ้างประชาธิปไตย
คือ ใช่ประชาธิปไตย
การออกไปใช้สิทธิ์
การใช้เสียงการใช้
การ
อำนาจประชาธิปไตย
อำนาจประชาธิปไตย
ใช่
อำนาจ